ใครมานะ บี บีเอ้ย ไหนเบบี้ทำอะไรลูก โอ้ เด็กอยากลงข้างล่างเหรอคะ เหรอ โอ้ น่าสงสาร เดี๋ยวให้มามีหายไข้กันนะลูกนะ เดี๋ยวมามีพาไปข้างล่างนะคะ ให้มามีหายกันนะลูกนะ โอเคไหมคะ โอ้ย รักที่สุดเลยเด็กคนนี้ รักมากเลยนะ รักมากเลย ไหนแม่ดูสิ ไหนแม่เกาให้มาลูกมา เอาแม่เกาให้ เออ ไม่อยากให้เกาเหรอ ไม่อยากให้มามีเกาเหรอลูก เหรอ อุ้ย ดูดุ ดุจังเลยเด็กคนนี้น่ะ ดุมากเลยนะ ไหนให้มามีดูสิ เบบี้ดุเหรอลูก เหรอ ไหนแม่ดู อะไรอะ หางเป็นอะไรอะ ตาย เป็นผู้หญิงมีหางนะเนี่ย ใช่ไหมคะ นั่น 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 ดูสิ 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 โอ้ย ดู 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 เดี๋ยวมามีหายไข้กันนะลูกนะ หน้าตาเด็ก ไหนแม่ดูสิ ไหน โอ้ย ป๊อปปี้สวยจังเลยอะ ดูหน้าดูอยากลงไปข้างล่างโมโห เอาเข้าไปดูตรงข้างในสิลูก มันมีอะไรข้างใน ไปดูสิ ดูสิ ดิ นั่น เข้าไปเอา เร็ว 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 เอามาให้มามี เร็ว เร็ว เร็วครับ ไหน เห็นยัง เห็นยังคะ ฮะ โอ๊ย เฮ้ย เฮ้ย ตายแน่ๆ ตาย ใครมา ใครน่ะ ฮะ ใครมาหาน้อง พี่ดุกดิกเหรอ ไม่ใช่นะ พี่ดุกดิกไม่มานะ พี่ดุกดิกไม่มานะลูก พี่ดุกดิกนอน ใช่ไหม ไปดูซิ ดูซิ ดูซิ ตรงนั้นไปดูซิ ไปดูซิ ไปดูของเล่นหนูซิ ไหน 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 นี่ไง นี่ไง เบบี้ลูก อ่ะ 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 นั่น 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 เร็ว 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 นั่น ไปเอาเลย <coughs> นั่น ไปเอาเลย ลูกจะเอาลูกไม่เอา ไม่เอา เหรอ พี่ไม่เอาเลยลูกทำไมอ่ะ ฮะ พี่ไม่เอา ไปเอาไป ไป ดูท่าเดินของเธอสิ ไม่เอาสิลูกของเล่นหนูเอาขึ้นตรงนี้ไม่อย่างนั้นก็ขึ้นตรงนี้อ่ะขึ้น อุ้ย เนี่ย นั่น นี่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  นั่น นั่น เห็นไหม เห็นไหมคะ <laughs> ไม่เอาเหรอ นี่ไง เอาเลยเอาหนูไหมแม่ เอาขึ้นตรงนี้ลูกขึ้นตรงนี้ ก็เร็วขึ้น กระโดดขึ้นเลยเลย ทำอะไรอ่ะ ไอพี่ทำอะไรคะ ลูกหมามีทำอะไร น้อยหวีอยู่ไหนเดี๋ยวแม่เกาให้ ไม่มีหวีสักอันเลย นี่ไง นั่งลงเดี๋ยวแม่เกาให้ นี่ เอานอนลง อ่ะแม่เกาให้น่ะแม่ขูดให้แม่หวีให้มา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องหน่อยนะคะวัจนาลูก จะให้แม่เกาใช่ไหม ไหนแม่ดูสิ โอ้ยลูกนี่ ไหน <laughs>